ยางใบร่วงมันจะหายเองไหมครับ คุณพี่ดอกไม้ในมือโจรถามเข้ามานะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในต้นยางพาราเขาก็จะมีระบบภูมิต้านทานระบบป้องกันโรคของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ แสดงว่าภูมิต้านทานทำงานสู้เชื้อราเชื้อโรคไม่ไหวนะครับ ก็เลยทำให้รากของยางพาราเราเนี่ยไม่สามารถนำส่งธาตุอาหารนำส่งน้ำไปหาใบได้นะครับ คือรากยางของเราเนี่ยนะครับ แช่น้ำเป็นระยะเวลานานครับทำให้รากยางเน่าครับ แต่ถ้าสมมุติว่าฝนหยุดตกแล้ว ความชื้นลดลงแล้ว รากยางของเรากลับมามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะสามารถนำส่งธาตุอาหารไปให้ใบสร้างใบใหม่ สร้างดอกใหม่ขึ้นมาเองนะครับ อันนี้คือโดยปกตินะครับ นอกเสียจากว่าเชื้อราที่เข้ามาเล่นงานทางรากนั้น ไม่ได้อ่อนกำลังลง มีกำลังทำร้ายสูงนะครับ ก็อาจจะทำให้เป็นต้นยางยืนต้นตายได้ครับ มีอยู่ 2 ประเด็นครับ ก็คือกลับมาเองได้และตุยได้ ถ้าเชื้อโรคเชื้อราพวกนั้นไม่หายครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนมีคำถามเกี่ยวกับการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ